สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการถกหนังอีกครั้งนะครับผมซึ่งวันนี้จะแปลกนิดหน่อยเพราะว่าผมจะไม่ได้พูดเรื่องหนังแต่จะมาพูดถึงซีรีส์ที่ผมเพิ่งดูไปก็คือ Money Heist Money Heist เนี่ยเขาเรียกว่าแนวอะไรดี อาชญากรรมหรือเปล่าไม่มั่นใจว่ามันเรียกว่าอะไรเหมือนกันแต่ถ้าผมนิยามนะมันคือซีรีส์รักครับผม ซีรีส์รักจริงๆเลยเพราะว่าเนื้อเรื่องปัญหาหรือแบบ pain point ต่างๆเนี่ยมันเดินเรื่องด้วยกันด้วยคำว่าความรักครับผมอ่ะแปลกใจดินี่เฮ้ยมึงดู Money Heist อันเดียวกับกูปะเนี่ยความรักเหี้ยอะไรมันไปปล้นไม่ใช่เหรอใช่มันไปปล้น เรื่องก็คือง่ายๆมันไปปล้นกันวางแผนปล้นกันมา5 เดือนจะไปปล้นโรงกษาปแห่งหนึ่งเพื่อจะพิมพ์เงินออกมาขายแล้วก็วางทางหนีไว้ใช่ไหม มันแค่เนี่ยเป็นแนวธีมอย่างเงี้ยน่าสนใจนะก็แนวปล้นแหละเพราะว่าตอนมันออกมาใหม่ๆมันยังไม่ค่อยมีแนวปล้นใช่ไหมมันเลยแบบใหม่มากผมก็เข้าใจแต่ผมเพิ่งเคยมาดูนะผิดพลาดเล็กน้อยไปกันก็ขอโทษไว้ก่อน ซึ่งก็คือเรื่องมันเป็นเรื่องการปล้นใช่ไหมแต่ว่าปัญหาของมันอะ ปัญหาไม่ใช่แบบข้อแย่ของหนังนะหมายถึง เวลาดูซีรีส์ดูหนังมันจะมีแบบจุดที่แบบมันต้องเผชิญกับปัญหาสักอย่างใช่ไหมแล้วพวกกลุ่มพระเอกก็มันคอยแก้ต้องมาตามแก้ประมาณนี้ใช่ไหมซึ่งเรื่องนี้มันคือการปล้นใช่ไหมตัวเอกของเรื่องก็คือเหล่าโจรที่ไปปล้น แล้วเวลาพวกโจรเนี่ยพวกพระเอกเนี่ยมันต้องแก้ปัญหาอะไรสักอย่างเนี่ยปัญหามันจะเกิดจากความรักครับผม ทำไมต้องเป็นความรักวะมันแค่ผมหรือเปล่าที่ติดว่าทำไมเป็นความรักวะคือมันไปปล้นกันใช่ไหมแล้วมันก็ผิดแผนกันเพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อโตเกียว มันทำให้สักอย่างผิดแผนเพราะความรักแล้วมันก็ไม่ได้มีแค่ครั้งเดียวเอาแค่ซีซั่น1กับ2แล้วผมดูมาแค่นี้ ในการปล้นครั้งเนี้ยปัญหาหลายๆอย่างเลยนั่นเกิดเพราะความรัก แม้แต่พระเอกที่แม่งโอ้โหฉลาดวางแผนมา5 เดือนเอาแผนของพ่อที่คิดไว้ตั้งแต่ตอนก่อนตายมาทำปล้นโรงกษาปไอ้เหี้ยแค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วอะทำได้ไงวะฉลาดที่หายเป็นกฎทำยอมทำทุกอย่างเฮ้ยลูกน้องแม่งทิ้งหลักฐานไว้ตำรวจตรวจเจอกูไป ปลอมตัวเป็นอะไรวะคนไร้บ้านทำลายหลักฐานยิงแอลกอฮอล์เช็ดทำให้ทุกอย่างพระเอกแม่งโคตรฉลาดวางแผนทุกอย่าง5 เดือนตำรวจทำยังไงแม่งก็แก้ได้หมด แล้วพระเอกตกม้าตายตรงไหนได้บ้างความรักเหมือนกัน กับตำรวจหญิงไอ้เหี้ยก็คือเรื่องนี้นะแม่งจะมีปัญหาอะไรสักอย่างเกิดขึ้นได้เพราะความรักทั้งนั้นเลยนี่มันเรื่องเหี้ยอะไรเนี่ยสรุปมันเป็นหนังรักใช่ไหมหนังรักที่แบบไม่ได้ตรงตามจริตของหนังรักทั่วไปหรือมันเป็นหนังรักที่แค่มันเป็น เดินด้วยคำว่าปล้นวะกูงงหรือมีแค่ผมที่มีปัญหาวะผมไม่ชอบเท่าไหร่วะเอางี้ดีกว่า ความคิดส่วนตัวนะถ้าคุณชอบผมขอโทษผมเอาว่าจุดนี้ก็เป็นจะไปคิดแล้วกันว่าเอ้ยมึงไม่ชอบไอ้เหี้ยมึงมันเหี้ยมึงมันดูซีรีส์ไม่เป็นไอ้เหี้ยโก้ไอ้เหี้ยช่องเม้มปากไอ้โง่ไม่เป็นไรด่าได้ไม่เป็นไรเพราะถือว่าผมก็ บอกมุมมองผมเหมือนกันในต่อเรื่องเนี้ยว่าผมไม่ค่อยชอบเพราะว่ามัน คือ รู้จัก Payday ไหมผมเป็นคนผมมาเป็นขายสายเล่นเกมเนาะแล้วจะมาเพิ่งมาดูหนังดูซีรีส์หนักๆเลยอ่ะคือช่วงอายุประมาณนี้แหละก็คือแก่แล้วอ่ะซึ่งพอดูเล่นเกมมาก่อนเนี่ยผมเล่นเกมเกมหนึ่งมันชื่อว่า Payday มันเป็นเกมที่แบบ อารมณ์การจำลองการที่เราเป็นโจรแล้วไปปล้นใช่ไหม มันเท่มาก ผมไม่ได้บอกว่าผมจะเป็นโจรหรือจะก่อการร้ายนะแต่คิดว่าไอ้เชี่ยทำแบบ ตำรวจธนาคารอ่ะมันก็ต้องตั้งการป้องกันที่หนาแน่นใช่ไหมเพราะมันก็ต้องเตรียมเฝ้าระวังสำหรับคนที่จะไปปล้นอยู่แล้ว ไอ้เชี่ยแล้วพอแบบวางแผนไอ้เชี่ยเฮ้ยปิดสัญญาณเตือนปิ๊บปิ๊บปิ๊บจับผู้มึงก็ลงไปก็ไปให้หมดเฮ้ยมึงเอาปืนเลเซอร์ที่อะไรไปยิงประตูดิเฮ้ยมึงเตรียมทางหนีไว้ด้วยนะเว้ยประมาณเนี้ยมันจะวางแผนเป็นแผนการกับคนที่แบบไม่ใช่ทหารหน่วยพิเศษไม่ใช่แบบคนมีพลังพิเศษไม่ได้เป็นฮีโร่หรือเหี้ยอะไรของมาเวลอะก็แค่พวกคนชั่วมาปล้นอะแต่ ถ้ามันเป็นแผนการแล้วมันเท่ดีแต่พอเป็นใน Money Heist มันก็ดูฉลาดแหละทุกคน ไหมวะพอมาคิดทีเนี่ยที่รู้สึกว่ามันเด่นเนี่ยผมเห็นมีแค่เมอร์ลินกับพระเอกเลยพระเอกฉลาดเมอร์ลิน คนโรคจิตแต่ว่ามันเป็นคนที่ออกแนวตัวร้ายที่มีปณิธานสูงมากเลยเป็นคนที่ character มั่นคงที่สุดในเรื่องละ character ของมันเนี่ยมันเด่นชัดแล้วมันก็ไม่ค่อยทิ้งแถวมาเลยตัวละครนี้ดีมากผมชอบแค่ตรงนี้แหละกลับมาเรื่องที่แบบผมเปรียบเทียบกับเกมเมื่อกี้ใช่ไหมขอโทษที่นอกเรื่องเลยครับ ไอ้เรื่องเกมมันปล้นเท่ใช่ไหมแต่เรื่องเนี่ย พอเรามาดูมันปล้นอ่ะมันก็ปล้นเท่ดีแหละมันวางแผนมาอย่างดีมันใช้ตัวประกันเป็นโล่ด้วยใช้อย่างมีประสิทธิภาพจริงๆอ่ะไม่เหมือนพวกละครไทยที่แบบนี่ดูตัวประกันดูตัวประกันนี่แล้วก็ไอ้เหี้ยใครไม่รู้มันติดข้างหลังแล้วมันก็ตายทั้งที่มึงยืนกัน5คนอ่ะตัวประกันคือมันใช้อย่างเรื่องนี้ใช้ตัวประกันได้มีศิลปะดีเพราะว่ามันเอาหน้ากากมาใส่ตัวประกันเพราะว่าตำรวจก็จะมีการส่งคนเข้ามาอะไรเงี้ยตำรวจแยกไม่ออกว่าไอ้เหี้ยใครเป็นโจรใครเป็นตัวประกันวะถือว่าใช้ได้ดีข้อนี้ฉลาด แต่กลับมาที่เรื่องนี้พอมันเป็นเรื่องโจรเนี่ยมันควรจะแบบ ยังไงอะพอคิดว่าโจรเขาวางแผนมา5เดือนใช่ไหม5เดือนนะเว้ยกับพ่อมันที่วางแผนมาก่อนไอ้เหี้ยพระเอกจะเอาแผนมาใช้อีกใช้เวลาอย่างนั้นน่ะก็คงต้องเกินปีแต่แผนแม่งเริ่มมาแตกค่อยๆแตกนู่นแตกนี่แบบผิดแผนเรื่อยๆเพราะอะไรเพราะความรักกูไม่ได้บอยคอตหรือกูไม่ได้เป็นแบบพวก เกลียดความรักนะเว้ยกูไม่ได้โดนแฟนทิ้งมาด้วยแต่แค่กูคิดว่ามันปัญหาที่มันควรจะเกิดกับพวกมึงที่วางแผนมาได้เป็นปีเนี่ยมันควรจะเป็นอะไรที่มันดูฉลาดกว่านี้หรือเปล่าไอ้เชี่ยฉันวางแผนเฮ้ยแกทำอะไรแฟนฉันฉันไม่ชอบที่หน้าแกเพราะแกทำอะไรแฟนฉันเอ้ย ฉันวางแผนมาขนาดนี้แล้วแต่ถ้าเกิดฉันวางอย่างนี้คนที่ฉันรักต้องเจ็บไปด้วยแน่เลยเฮ้ยมันเป็นความรักได้ยังไงวะเรากลับภาพมุมมองนะคือเขาสู้กับตำรวจเขาปล้นโรงกษาปนะเว้ยเชี่ยโรงกษาปอะแล้วบอกว่าพวกมึงต้องวางแผนให้ดีการป้องกันที่มันก็ต้องแน่นหนาแต่เลยลอกเขาไปได้แล้วมันก็ดูฉลาดแล้วใช่ไหม ตำรวจที่ต้องเอามาปราบปรามเราร้ายไอ้อะไรวะผู้ก่อการร้ายกลุ่มเนี้ยมันก็ควรจะฉลาดใช่ไหมเราควรจะได้เห็นผู้ตำรวจเนี่ยมันโชว์ skill ความสามารถว่าแบบ งั้นปล่อยอย่างนี้แล้วกันเราทำอย่างนี้เราจะปล่อยข่าวอย่างนี้เราจะส่งคนไปเราจะแอบส่งตัวคนเป็นตัวประกันประมาณนี้เราควรจะได้เห็นด้านที่มันฉลาดฉลาดของตำรวจใช่ไหมซึ่งเรื่องนี้กูไม่เห็นความฉลาดของตำรวจเลยเหี้ยมันมีแต่ความโง่ที่โจรแม่งฉันรักเธอฉันรักเธอเฮ้ยเธอทำอะไรฉันโอ้ไม่นะเธอจากไปแล้วมันมีแต่อะไรอย่างนี้ไม่ปัญหาในเรื่องนี้ใช่ไหมกูไม่เห็นความฉลาดของตำรวจเลย กูรู้แค่ตำรวจเรื่องนี้มันยิงปืนได้มันมีสไนป์มีคนมาล้อม แค่นี้แถมตำรวจเรื่องที่นี่ยังเลือกใช้วิธีกุข่าวปลอมใส่โจรอีก เย็ดแม่ นั่นไม่ใช่วิธีที่ดีที่ ตำรวจนครบาลเนี่ยผู้ประดุงที่ทำเขาจะทำกันเท่าไหร่ ใช่ไหมแต่ตำรวจทำซึ่งไอ้เรื่องเนี่ยเรามองได้อีกแบบนึงนะว่ามันก็เป็นแค่แผนการของตำรวจไงเพื่อที่จะให้โจรมันเนี่ยอลิกะลิ เอ๊ก็ถูกนะผมก็เห็นด้วยนะที่ตำรวจจะไม่เลือกวิธีการในการกำจัดคนพวกนี้เพราะว่า เขาจับตัวประกันไว้แต่ว่า สิ่งเดียวที่กูเห็นตำรวจทำในเรื่องฉลาดฉลาดคือไอ้เรื่องกูข่าวเฮียเนี่ย นอกนั้นคือไม่มีเฮียเลยหมายความว่าคุณตำรวจเนี่ยนอกจากกูข่าวแล้วมึงทำเฮียอะไรไม่เป็นเลยหรือเปล่าวะ เหมือนกูมานั่งด่าวันนี้ไฮถ้าเกิดแฟนคลับมาดูเขาจะรู้สึกแบบกูเนี่ยแต่แค่ผมไม่ชอบประมาณนี้แล้วกันแต่โดยรวมหนังสนุกนะหรือแม้แต่พระเอกผมพูดไปอย่างพระเอกเป็นคนที่ฉลาดมาก เนาะวางแผนทุกอย่างไว้อย่างดี จนสุดท้ายจุดรอดพระเอกมันยังพูดเองเลยว่าผมวางแผนไว้อย่างดีผมไม่มีทางพลาดแน่คุณก็รู้สิ่งเดียวที่ทำให้ผมพลาดได้ก็คือการที่ผมรักคุณ ฟ้า มึงไม่มีคำพูดที่มันดีกว่านี้หรอวะถามจริงนะเว้ยแบบเขาตำรวจอะมีสายสืบที่เก่งมาก เฮ้ยเราทำขนาดนี้แล้วแต่เขายังใช้มาตรการนั้นมาตอบรับเราได้อีกไม่มีอ่ะมันมีแต่ว่าฉันรักคุณฉันพากว่าฉันรักคุณ ตำรวจคนนี้ไอ้เหี้ยแกที่แกทำมาทั้งหมดเนี่ยแกแฝงตัวมาเอากับฉันเนี่ยมาบอกรักฉันเนี่ยเพราะแกแค่หลอกฉันใช่ไหมไม่นะที่รักผมรักคุณจริงๆมันผิดแผนไปทั้งหมดเพราะผมรักคุณเหี้ยที่กูดูเหี้ยอะไรอยู่เนี่ยคืออาจจะผิดที่ผมเอง ผมตั้งความคาดหวังว่าจะแบบ เห็นการปล้นที่มันเท่มีแผนการที่แบบวางไว้อย่างดีเห็นเขามันนี่ไฮปกเป็นใส่หน้ากากดาลีเหี้ยสักอย่าง มันต้องเท่แน่ๆเลยแต่พอเข้ามาดูอ่ะหนึ่งแอคกูเจอโตเกียวรักกับฮิวอี้ชื่ออะไรวะจำไม่ได้ละอีกแอคหนึ่งอันนั้นก็รักไอ้นี่เมอร์ลิน ความรักเมอร์ลินผมชอบมันเท่ดิ พระเอกรักกับเจ้าตำรวจทีแรกผมก็มองแล้วว่าชี้พระเอกแม่งร้ายกาจว่ะ แม่งยอมแบบตีสนิทกับนางเอกตั้งแต่ตอนแรกๆเลยเพื่อเอาข้อมูลภายในติดเสียงตัวเสียงอะไรไว้เชี่ยโคตรฉลาดเลยแต่พอมันเฉลยว่าผมรักคุณจริงๆอ่ะผม คือผมไม่อินหรือเปล่าวะคือผมไม่ได้มาดูหนังรักแต่แรกหรือเป็นแค่ผมจริงๆวะที่แบบกูบอยคอตเรื่องความรักเหรอก็ไม่นะผมดูหนังรักเรื่องไหนผมก็ร้องไห้นะไม่ว่าจะเศร้าหรือไม่เศร้าผมอินกับความรักก็ตายแต่ผมไม่ค่อยอินกับความรักในเรื่องนี้ที่มันพูดเลยซึ่งโดยรวมสรุปก่อนว่าหนัง เป็นหนังที่ดีไหมผมคงไม่เก่งพอจะให้คะแนนได้เพราะว่า ผมไม่ใช่นักวิจารณ์หนังผมเป็นแค่คนธรรมดาแค่พูดว่าชอบไม่ชอบตรงไหนเฉยๆแต่โดยรวมก็คิดว่าสนุกแหละแต่ด้วยความเป็นซีรีส์เนาะคือต้องติดสำหรับใครที่ไม่เคยดูซีรีส์นะแบบผมตอนดูซีรีส์ครั้งแรกเนี่ยปกติผมจะดูแค่อนิเมะอย่างเดียวเว้ยแล้วช่วงนี้ช่วงหลังเนี่ยก็มาดูหนังดูซีรีส์หนังไม่มีปัญหาแต่ซีรีส์พอมานั่งดูจริงๆอ่ะพอเราเสพอะไรที่มันเร็วๆมาเยอะเรารู้สึกว่าซีรีส์สักเรื่องนึงอ่ะมันยาวมันนานมันน้ำเยอะ ประมาณนี้แต่ว่าก็ไม่มีปัญหาแนะนำไปเฉยว่าถ้าเกิดใครเพิ่งมาดูก็ ซึมซับความเป็นซีรีส์สักพักหนึ่งแล้วคุณจะเริ่มชินกับมันเองประมาณนี้ดื่มด่ำไปเรื่อยๆประมาณนี้แล้วกันซีรีส์โดยรวมมันสนุกตัวละครที่ดีก็มีปล้นก็ดีถ้าพวกคุณไม่ติดเรื่องความรักหรือกำลังอินเพราะมีแฟนใหม่ก็ดูไปเถอะคุณก็คงหงุดหงิดอยู่ดีแหละแล้วคุณอาจจะไปต่อยแฟนคุณก็ได้ ประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันคลิปหน้ากับถกหนังนะครับผม
ให้กี่คะแนนครับ
ไม่อยากให้คะแนนเลยไม่เก่งพอเอาคะแนนส่วนตัวแล้วกันนะคะแนนส่วนตัวที่คิดได้ ยากมากเลยนะเอาดู5ตอนแรกนะผมให้8ให้9เลยพอผ่านเรื่อง พอพระเอกมันเริ่มออกลาย หรือแบบมันเริ่มมีความรักปัญหาที่มันเกิด แบบหลายๆอย่างพระเอกต้องแบบคุมงานในโรงกษาปไม่ได้เพราะมันมีความรักหรืออะไรต่างรู้สึกคะแนนลดไปเยอะเลยนี่มันหนังนี่มันซีรีส์เหี้ยอะไรวะไอ้สัสปัญหามันก็แบบกูไม่รู้สึกว่าปัญหามันควรจะเป็นอย่างนี้ให้สี่ แฟนคลับจะโกรธนะผมขอโทษผมขอโทษอย่าโกรธผมเลยเอาว่าผมก็ไม่ชอบแค่ตรงนี้แล้วกันถ้าเกิดคุณแบบจะมาบอกว่ามึงดีจริงๆแล้วมันเป็นอย่างนั้นนะจริงๆแล้วคุณจริงๆแล้วผมมองไม่ลึกพอแต่จะมาเม้นบอกผมอาจจะมาแบบตีตาอะไรผมตามสบายผมไม่โกรธนะผมจะได้อ่านด้วยจะได้ปรับความเข้าใจด้วยประมาณนี้เพราะผมก็ไม่ใช่คนที่ดูซีรีส์เก่งอะไร ประมาณนี้แล้วกันแล้วเจอกันคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรต่อไปหรือจะเป็นเรื่องอะไรกันต่อไปก็ฝากติดตามด้วยครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe กดไลค์ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ครับผม